จุดเริ่มต้นของความสำเร็จในชีวิตค่ะ ข้อที่ 1 คือเราต้องเอาชนะความคิดลบในตัวของเราให้ได้ค่ะ ทุกคนนะคะล้วนมีความคิดเป็นของตัวเอง และความคิดนะคะมีทั้งด้านดีและด้านลบ ซึ่งขึ้นอยู่กับสถานการณ์ที่เราเจอ ถ้าเรานะคะสามารถรู้ทันความคิดลบของตัวเราได้ แล้วสามารถแปลเปลี่ยนให้มาเป็นความคิดดีๆ สิ่งที่ดีก็จะเกิดขึ้นกับคุณเสมอค่ะ ถ้าหากว่าคุณรู้ทันความคิดนะคะ ไม่ว่าเหตุการณ์นั้นจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม คุณก็สามารถที่จะก้าวข้ามผ่านไปได้ ข้อที่ 2 ค่ะ จงเอาชนะความกลัวอย่างกล้าหาญในโลกใบนี้นะคะ ไม่มีใครค่ะที่ไม่เคยเกิดความกลัว ความกลัวไม่ใช่เรื่องที่เลวร้าย แต่ความกลัวค่ะ จะทำให้เราเนี่ยหลุดพ้นหรือรอดพ้นจากสิ่งชั่วร้าย ดังนั้นเนี่ยถ้าหากว่าคุณกลัวทุกอย่าง คุณก็หนีทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ถ้าวันนี้นะคะคุณไม่สามารถที่จะพัฒนาตัวเอง เป็นคนที่มีความกล้าหาญคือคนที่มีความสามารถที่จะฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆ ภายใต้ความกลัวที่มีอยู่นะคะ คุณไม่สามารถที่จะสร้างความสำเร็จในชีวิตของคุณได้เลย ข้อที่ 3 ค่ะ มองโลกให้กว้างแล้วตั้งเป้าหมายของตัวเองให้ชัด โลกนะคะเปลี่ยนไปเราเองก็เหมือนกันค่ะ จะต้องพัฒนาตัวเราแล้วตามให้ทันโลก อย่าให้ใครมาจำกัดความคิดของเรา ถ้าหากวันนี้นะคะ เราอยู่แต่ในกะลาแคบๆไม่มีอะไรที่เป็นไปได้ แต่ถ้าเรามีความตั้งใจแล้วพยายามจงเชื่อไว้เลยค่ะว่า คุณสามารถทำอะไรก็ได้ให้มันเกิดขึ้น เพียงแต่ว่าคุณต้องมีใจแน่วแน่ต่อเป้าหมายในชีวิตให้ชัดเจน ข้อที่ 4 ค่ะ อย่าให้คำวิจารณ์นะคะ มาทำลายเป้าหมายชีวิตของคุณ ไม่มีใครนะคะในโลกใบนี้ที่พ้นจากคำวิจารณ์ไปได้ และไม่มีใครบนโลกใบนี้ค่ะ สามารถทำทุกอย่างได้ถูกใจคนอื่นนะคะ ดังนั้นเนี่ยแนวทางในการพัฒนาของเราที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จ ต่อให้คนอื่นจะพูดทำร้ายจิตใจของเราแค่ไหน แต่เราไม่ให้คุณค่า แค่เราไม่ตัดสินใจเอาหูของเราไปฟัง เราก็รอดพ้นจากปากคนได้แล้วค่ะ ข้อที่ 5 นะคะ อย่าเสียเวลากับการที่เอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นค่ะ การเสียเวลาไปกับการเปรียบเทียบตัวเราเองกับคนอื่นนะคะ มันเป็นเรื่องที่ไม่สามารถทำให้เราประสบความสำเร็จ เพราะว่ามันไม่มีประโยชน์อะไร และมันไม่สามารถทำให้เราเนี่ยมีแรงจูงใจในการที่จะไปพัฒนาตัวเองได้เลย วันนี้นะคะ คุณไม่สามารถรู้ได้เลยว่า คนที่คุณเอาตัวเองไปเปรียบเทียบเขาสร้างภาพอะไรมาหลอกคุณบ้าง เพียงแต่คุณเห็นในสิ่งที่เขาต้องการให้คุณเห็น แล้วคุณก็คิดว่าเขาเนี่ยดีกว่าเก่งกว่าสำเร็จกว่าจำไว้นะคะว่าถ้าอยากจะเปรียบเทียบให้เปรียบเทียบเราวันนี้กับเราเมื่อวาน ถ้าเราสามารถทำทุกอย่างได้ดีกว่าเมื่อวาน เราก็ประสบความสำเร็จไปแล้วก้าวหนึ่งค่ะ ข้อที่ 6 ปรับตัวและเปิดใจ รับความคิดที่แตกต่างจำไว้นะคะว่าคนที่คิดต่างไม่ใช่ว่าความคิดของเขาผิดเราอย่าเอาตัวเราเป็นที่ตั้งเป็นศูนย์รวมของจักรวาลว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มีคนอื่นที่คิดไม่เหมือนกันกับเราและความคิดนั้นของเขาไม่ถูกต้องนะคะแต่ถ้าเราสามารถที่จะรับฟังไม่ว่าจะเป็นคำติเตียนหรือว่า คำชมอะไรต่างๆจำไว้เลยค่ะว่าไม่ว่าใครก็ตามที่พูดให้เราฟังนะคะเขามีสิทธิ์ที่จะพูดเราก็มีสิทธิ์ที่จะฟังดังนั้นเนี่ยฟังความคิดเห็นของคนอื่นแต่ไม่จำเป็นต้องทำตามความคิดเห็นของคนอื่นทุกเรื่องข้อที่7ค่ะจงคบคนที่ทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นเมื่อไหร่ก็ตามนะคะการคบคนเนี่ยถ้าหากว่าคุณคบคนที่รวยเท่านั้นคุณคบคนที่เป็นเหมือนกันกับคุณเท่านั้นบางทีเนี่ยมันอาจจะทำให้คุณเสียโอกาสในการที่จะได้พัฒนาตัวเองวันนี้ถ้าหากว่าเราคบคนที่ไม่ดีมันก็จะทำให้ชีวิตของเราเนี่ยต่ำไปเรื่อยๆถ้าเราไปคบคนที่เกียจคร้านมันก็อาจจะทำให้เราเกียจคร้านไปด้วยดังนั้นเนี่ยเวลาเราจะคบใครจงเลือกคบคนที่จะทำให้ชีวิตของเราเนี่ยดีขึ้นกว่าเดิมนะคะและข้อที่8ค่ะจงเป็นคนที่มีความอ่อนน้อมถ่อมตนอยู่เสมอนะคะไม่ว่าคุณจะมีความรู้มากแค่ไหนก็ตามหรือการอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะเป็นสิ่งที่คนฉลาดพึงทำเสมอนะคะคนโง่มักจะอวดอ้างว่าตัวเองฉลาดแต่คนที่อ่อนน้อมถ่อมตนนะคะมักจะได้รับโอกาสดีๆมากกว่าคนที่มีความเย่อหยิ่งทะนงตัวดังนั้นถ้าหากว่าคุณอยากจะประสบความสำเร็จในชีวิตนี่คือ8ข้อที่เป็นจุดเริ่มต้นในการสร้างความสำเร็จให้กับคุณค่ะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ